ตีไปตรงนั้นเหรอ ยืดอีกแล้วยืดอีกแล้วยืดแล้วไหลไหล ใหญ่อยู่นะครับ ประมาณ5 ขีดนะครับ ตัวนี้5 ขีด สวยเลยครับผมแต้มที่2ของเราแล้วครับผมแต้ม แน่นแท้ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ และสวัสดีท่านผู้ชมใน FC ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็พาเพื่อนพี่ๆน้าๆออกมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามากันที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับผม จังหวัดระยองอำเภอปลวกแดงนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ หมายครัวออมศรีนะครับนะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ มีโอกาสได้มา หนองปลาไหลแล้วครับผม ช่วงนี้ครัวออมศรีเขาว่ามีไซโบไซแว้นผสมนะครับนะก็เลยลองมาดูนะครับ ปลาหนองปลาไหลตอนนี้ก็กินเรื่อยๆนะครับนะแต่ว่า เรามาก็ยังไม่ได้ตัวนะครับ เราเพิ่งมาตีไม้แรกนะครับนะ มาดูนักตกปลาของเรากันนะครับ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล เยอะมากนะครับนะ เสาร์อาทิตย์นี้แน่นเปี้ยเลยนะครับ นี่นะครับผม เบ็ดเป็น100 บานครับ ต่อยาวไปนี่นะครับผม เหมือนกับไหลวิวช่วงที่ปลาเข้านะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมีใครหมานนะครับ มีนักไกได้ไป2 ตัวเมื่อเช้านะครับผม แล้วก็ฝั่งนู้นได้ไซโลไปตัวนึงนะครับ ฝั่งร่มเหลืองๆไกลๆนะครับผม ของวันนี้ก็มากับน้าอันนะครับผมนาน นี่ครับ ก็วัดหลุดไป2-3 ตัวแล้วครับผม เด็กแว้นนะครับ แล้วก็มากับน้าไกนะครับผมน้าไก ไกแล้วก็แฟนนะครับ เดี๋ยวน้าต้นตามมานะครับผม ก็รอชมว่าคลิปนี้เราจะ หมานเราจะได้กัน กี่หางกี่ตัวนะครับนะก็รอรับชมนะครับ ส่วนฝั่งที่เราตกเมื่อก่อนก็มีอยู่ รถสี่ห้าคันนะครับนะน้ำมันลงมากแล้วนะครับ ตรงที่เรามาทำคลิปรอบที่แล้วนะครับ หมายความอ่อมสีตั้งแต่เรามาทำ เดือนก่อนนะครับนะ ก็กินอยู่นะครับ กินเรื่อยๆ แต่ว่าเป็นเด็กแว้นนะครับนะ ส่วนมากก็จะเป็นเด็กแว้นกันนะครับหนองปลาไหลตอนนี้ ไซโบโบก็หายากหน่อยนะครับ แต่ก็พอมีให้เห็นอยู่นะครับผม วันนี้เราก็จะตั้งแคมป์กันตรงนี้นะครับนะเพิ่งมาถึงนะครับผมก็เพิ่งมาถึงตอนเช้านี้นะครับกับน้าอัน โอเคครับนะก็ รอรับชมผลงานของเรากันนะครับ ว่าเราจะหมานกันหรือเปล่านะครับวันนี้ไปรอรับชมผลงานของเรากันได้เลยครับผม
ไม่ยังว่า อะไรหมดแล้วนะ
แล้วหรอบ่ แล้วหรอบ่เอาสิท้ายตั้งแต่ก่อนบัดนี้เอา ใจเย็นใจเย็น เคาะสิ อาเมนสับนะสับ อยู่บัดเนี่ยอยู่ <laughs> อยู่แล้ว
อยู่นะวะ
อะไรร้อยเลย คือสู้แท้ ใส่ไงตัวนี้ ตัก ดูนะครับของละอันนะครับผม กดไป3-4 รอบพันของผมหมดแล้วครับตอนนี้ พันกันแม่นบ่ เดี๋ยวปลดอันนี้เดี๋ยวปลดสายไปเลยปล่อยสายไปเลย มีไซส์นะครับมีไซส์ คิดว่ามีไซส์นะครับนะ มาดูกันนะครับ ไปยัง ใส่โลใส่โล มึงโดบ่ นี่ไงบ่ คือดำๆแบบนั้นคือช็อกเกอร์ อันนี้บ่ โอ้โด จะดู ต้มน้ำ <laughs> จะดูครับนะจะดูนะครับไม่ใช่ปลานิลนะครับ เรียบร้อย <laughs> นี่นะครับเจอตัวแล้วนะครับ วัดไม่ติด 2-3 รอบ
ตัดของน้ำมีก็ได้นะ เอาแบบจันเหรอ เอาละเอาละยืดยืด
มาอีกแล้วนะครับของอันนะครับผม ของผมก็กินอยู่นะครับนะแต่วัดไม่ติดนะครับเมื่อกี้ มีไซส์นะครับมีไซส์ ประมาณ 4-5 ขีดเหมือนเดิมนะครับผม ก็ กดครั้งที่6ที่7แล้วครับนะ ไซส์งามๆนะครับเด็กแว้นนะครับเด็กแว้น โอ้สวยๆอยู่นะครับนั่นนะฝ่ามือนะครับผม
เสียใจแห้ง
เอ๊ะเดี๋ยวนี้
ฝ่ามือนะครับนี่นะครับผม ถือปลาโซ่นะครับนะ ผมให้ FC ดูนะครับ ใหญ่อยู่นะครับประมาณ5 ขีดนะครับตัวนี้5 ขีด สวยๆเลยครับผมแต้มที่2ของเราแล้วครับผมแต้มแรกยังไม่ได้เปิดคลิปนะครับผม
คอเดียวอีกเลย กันคอเดียว
โอเคครับผมรอรับชมกันต่อไปนะครับ เข้าดีนะครับวันนี้ถือว่าเข้าเรื่อยๆนะครับผมฝั่งของเราครับทางนู้นยังเงียบอยู่นะครับ เขาถามคอกหมาปลากินกลางคืนได้เหรอครับนะ
แล้วโอ้สวย
เฮ้ย
นมเลยเนาะ
ตัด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  เล่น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  ตัวแรกปล่อยไปก่อน ไปละ ปล่อยไปก่อน
จะดึงหนียัง
ปล่อยไปก่อน
ดึงหนีนะ
ลีลาว่ะ ลีลาโหด นี่กันตังเนี่ยก็
โอ้ ลีลาหมด
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ว่ามันมีตอตรงนั้นมันดีน้ำตักได้
มาแล้วครับผมแต้มแรกของเรานะครับผม กดไปครั้งที่2นะครับครั้งแรกวัดไม่ติดครับนะ ไซส์ก็ เด็กแว้นนะครับเด็กแว้น
กินแห้งโคตร กดไปยังไงนี่นะ
เนี่ยนั่นต้นเพิ่งเลิกงาน
รอรับชมกันต่อไปครับผมไซส์3 ตัวโลนะครับนะ3 ตัวโลรอรับชมกันต่อไปครับ
ตีเคยไปนั่นปะ
ยืดอีกแล้วยืดอีกแล้วยืดแล้วไหลไหล
อะไร
ไหลบ่บาดนี้อยู่บ่ จะว่าบ่อยู่เถอะเว้ย อยู่บ่ มาแล้วครับของนายอันนะครับผมดึงกันไหลเลยนะครับนะไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่าครับ ไซส์ก็น่าจะแว้นนะครับนะผมคิดว่าแว้นนะครับ ปลาแว้นจะชอบดึงแรงนะครับนะ ดูนะครับผม ดูไซส์ปลานะครับ มาดูกันนะครับเราจะไปตักให้น้าอันนะครับ ไปลากเขาเด้อ โอ้นี่บ่ดึงขั้นไหลเลย เรียบร้อยครับนะ
โอ้ไม่โห
4 ขีดนะครับดึงคันไหล <laughs>
เกิดตัวยังไงเมื่อกี้ว่า
ใช้คันไหลครับ ดึงเอามันนะครับนะปลาตัวเล็กๆเองครับ ดูปลานะครับดูปลา นี่ครับผม อย่าถังเดียวกันกินของละอันอีกแล้วนะครับวันนี้ <laughs> ปลาเข้าฝั่งซ้ายนะครับวันนี้ข้างป่า
นะครับ ได้งามๆ ใช่
มาแล้วครับผมแต้มสองครับผม มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้มาเรื่อยๆ ตัวทำกันเลย ปลานินปลานินปลานินด้วยนะไก่ ปลานินด้วยนะ
เหยื่อปลานิลนะครับนะสนใจสั่งซื้อได้ครับ
ครับผมของนาไกนะครับมาแล้วนะครับ หลังจากที่เงียบไปนานนะครับนะ วิ่งสวนเลยนะครับก็รอดูไซส์นะครับไซส์ไหนนะครับ รอดูไซส์ปลากันนะครับว่าใหญ่แค่ไหนนะครับ มาแล้วครับมาแล้วนึกว่าไซส์ใหญ่นะครับนะมันวิ่งสวนแรงมันเกี่ยว ท้องด้วยนะครับมันก็เลยเหมือนตัวใหญ่นะครับ รอรับชมกันต่อไปครับผมตอนนี้ 11 โมงนะครับผมก็ห่างๆแล้วครับวันนี้กินไม่จัดเท่าไหร่นะครับ เข้าห่างๆตัวนะครับ ครับผม ตัวแรกของวันนะครับนะวันนี้วันอาทิตย์นะครับ เราย้ายมาจาก ครัวออมศรีนะครับนะครัวออมศรีก็เมื่อวานก็กินไปตั้งแต่ เมื่อวานนี้กินไปถึง10 โมงแล้วเงียบเลยนะครับผมกินตั้งแต่ตอนเช้านะครับเมื่อวาน ผมก็ปิดกล้องไม่ได้ถ่ายเลยนะครับนะ อยู่จนถึงเที่ยงวันของวันนี้นะครับปลาไม่กินนะครับ ก็เลยย้ายมาดู อยู่ตอนนี้อยู่หมายคนเมินนะครับนะ หมายคนเมินตอนนี้ก็น้ำเริ่มดันขึ้นแล้วนะครับผม นี่นะครับผมแต้มแรกของวันตั้งแต่เมื่อวาน10 โมง ปลาไม่กินเลยนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับผมอยู่ครัวออมศรีนะครับ เงียบไปเลยนะครับตั้งแต่10 โมงเมื่อวานจนถึงเย็นแล้วก็จนถึงกลางคืนเราอยู่ถึงตี 2ไม่กินเลยนะครับ ไม่มีปลากินไม่มีปลาตอดเลยนะครับ ที่ครัวออมศรี วันนี้ก็อยู่อีกครึ่งวันสรุปว่าไม่กินนะครับ ก็เลยย้ายมาอยู่ที่หมายคนเมินนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไป2-3 ตัวแล้วครับ ผมวันนี้จะย้ายมากับ น้าไก่น้าอันน้าต้นเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนน้าต้นกับน้าไก่ก็ลงฝั่งโน้นนะครับผม น้าคือ เอาเส้นโพสกันทั้งเลย ครับผม ตอนนี้เราก็ตีกันตรงนี้นะครับ ตีเบ็ดกันตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเรามาทำคลิปตรงนู้นนะครับนั่นนะ แน่นนะครับ ลงไม่ได้ นี่เราก็มาลงกันตรงนี้ อีกฝั่งตรงข้ามนะครับผม ส่วน น้าต้นกับน้าไก่ก็ กำลังตกตรงนี้นะครับนะ ต่อเป็ดลงตรงนี้ หลุมนี้นะครับ ก็ลุ้นปลาใหญ่นะครับฝั่งนี้น้ำลึกนะครับ ตรงนี้มันตื้นนะครับนะมันตีไม่ได้ ก็ยังหาตัวแรกของวันอยู่นะครับวันนี้ จะเจอกันหรือเปล่านะครับ <laughs> กำลังมาประกอบนะครับนะตอนนี้บ่ายโมงนะครับผม ก็ โอเคนะครับนะก็รอรับชมกันต่อไปนะครับว่า เราจะหมานกันหรือเปล่านะครับวันนี้เราจะได้ตัว กันกี่หางนะครับตอนนี้ก็ได้มา 2-3 แต้มนะครับนะเด็กแว้นนะครับ ตีไม่ไกลนะครับตรงนี้ตีไม่ไกล ก็ดูอันตีนะครับผม ตีนี่นะครับผมประมาณนี้นะครับ ถ้าตีไกลกว่านี้ก็จะไปติดฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็ตีมาทางนี้ฝั่งนี้ก็ตีมาทางนี้ครับผม เป็นห้าเหลี่ยมเลยนะครับผม ก็ รอรับชมกันต่อไปนะครับผม
ต้องเฮียเขาสีนะโอ้ย
โอ้ก่อโอ้ใส่ข้ามอยู่
ต้องเฮียเขาสี ต้องเฮียเขาสี
อาม
งามหมด
เออเฮ้ย
อันนี้น้อยเส้นงามครับนะ เข้าเรื่อยๆนะครับตอนนี้
นี่เลยนะ
ฮะ
กินที่ละกินย้อนย้อนย้อนเนี่ยผมจะมัดมาติดเลย
เงี้ยแท้นี่
แต่ผมครับ จะพยายามกินเนี่ยเลยนะครับ
เออว่ะ
เขาเก็บอยู่
เนี่ยแล้วก็ผมเรา
โอ้ย แต่ผมใหญ่ข้างแนวผม หนึ่งสองสาม นี่ใส่งามอยู่
ผมไม่ตั้งกล้องให้เพื่อนกินเพื่อนตลอดเลย
มาแล้วครับผม
ทีแรกนี่กดออกกดดึงยืดดึงยืดดึงสไลด์สไลด์นะ
กินเรื่อยๆครับผม เต็มปากนะครับตัวนี้ แต่ขอที่ใช้วันนี้ก็ 0.5 นะครับนะ 0.5 2 ตัวโล 3 ตัวโลนะครับใช้ประมาณ3 ตัวโล
สไลด์เยอะเลยครับ
ต้องไปเบิ้งต้องหอดได้ปะล่ะ เลียนเลียนเลียน อยู่นั่น น่ะเห็นบ่
นี่แม่นบ่
แม่น
บ่แม่นบ่อยู่
อยู่แม่นบ่ อยู่นั่น น่ะเห็นบ่ เบ็ดตะขอเดียวพอหมด
พอเดียว
ตะขอเดียวมันเลยครับนั่นนะ
เดียวได้
แต่มีแต่ไซส์งามนะครับ2 ตัวโล3 ตัวโลนะครับผม กินเบานะครับไซส์นี้ มาดูกันนะครับดูไซส์ปลากันนะครับ ไซส์กับที่เราขึ้นแพเลยนะครับแต่ว่ากินเบานะครับไซส์นี้2 ตัวโล 3 ตัวโล
แก่งโอ้ครับดีนะ เพราะผมนึกว่าต้องสั่งพิเศษเนี่ยต้องสั่งครับ
ตั้งเลย มาเรื่อยๆครับนะตอนนี้มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ย้ายมารวมกันหมดแล้วนะครับ
เพราะ ว่าผมก็รู้จักผมสนิทกับแกอยู่นะเหรียญทองอ่ะ
พอดี
ร้านทองอ่ะ
นะตาเซเล่ง
เดี๋ยวไปถามแกก็ได้ครับ
ซาเล้งดับแล้วนะครับซาเล้งแดง ตอนนี้ก็ย้ายมารวมกันครับ สรุปก็หาเด็กแว้นกันนะครับนะมาไกลก็ต้องหาปลาไปกินก่อนนะครับ ไซโบยังหาไม่เจอก็หาเด็กแว้นไปกินก่อนนะครับผม
เอาล่ะถ้าเขามาสูบแบบ
กินพันลง
น่าจะลงระบบลง
แล้วน้องป่า ลูกปลาพันปลา
ครับผมกิน2 ตัวพร้อมกันนะครับใส่ลูกปลาพันปลาครับผม <laughs> ครับผม ตอนนี้ก็
ไปซื้อป่ะครับมอเตอร์ไซค์ผมไปซื้ออะไรเนี่ยข้างๆใกล้ๆเนี่ย
ค่ำแล้วครับนะ 6 โมงเย็น วันนี้ก็
ครับเนี่ย
หาตัวยากมากนะครับนะวันอาทิตย์นะครับ
ร้านค้าอยู่ตรงนี้ครับ ขับออกไปนี่ใกล้ๆ
ขี่รถย้ายหมายมา2 รอบนะครับ ย้ายมาจากคออมศรีนะครับนะ คออมศรีก็ไม่กินเลยนะครับผม ปกติปลาจะกินช่วงเช้านะครับผมคออมศรี ตื่นมานี่มันจะกินตั้งแต่7 โมงเลยนะครับวันนี้นี่เงียบเลยนะครับ <laughs> เงียบมาถึง10 โมง 11ประมาณ11 โมงนะครับนะ11 โมง 11 โมงก็เก็บของย้ายกันนะครับมาลงนี่ก็ ตีเบ็ดเรียบร้อยก็บ่ายโมงนะครับนะมาลงหมายนี้นะครับ มาลงมาหานินแว้นนะครับนะมาไกลก็ มาหาดูปลานิล ให้มันได้ไปกินบ้านนะครับนะ มาถึงก็มาลงหน้านี้นะครับ วันนี้ลงหน้านี้ ก็พอได้ตัวอยู่นะครับนะพอได้ตัว กินเรื่อยๆนะครับผม ส่วนไม้นั้นก็ เข้าเหมือนเดิมนะครับ ไม้ที่เรามาทำคลิปลง YouTube รอบก่อนนะครับผมตรงรถคันขาวๆนะครับ ก็มีคนเฝ้านะครับ วันนี้ ก็ตีไม่ไกลนะครับ หมายนั้น หมายนี้ก็ตีเกือบๆกลางๆนะครับนะเล็งนั่งร้านฝั่งนู้นนะครับ ตั้งบาร์ตรงนี้นะครับเล็งนั่งร้านฝั่งนู้นนะครับ ก็พอได้ตัวนะครับผมพอได้ตัวให้น้าต้นน้าไก่ย้ายมาตกก็พอได้ไปกินกันนะครับผม ส่งงานนะครับ ส่งงานกันนะครับ ปลาไม่เข้านะครับ รอบนี้เรามาก็ปลาไม่ค่อยเข้านะครับนะ อันนี้ก็เป็นผลงานของน้าต้นนะครับน้าต้นคนเดียวนะครับ ได้ไป7-8 ตัวนะครับนะ7-8 ตัว มาถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับ รอบนี้ ก็พอได้กินนะครับ พอได้กิน ปลาเข้ายากนะครับวันนี้ <laughs> ต่อไปเราก็จะไปดูของน้าไก่กันนะครับ ของน้าไก่
ตอนนั้นเคยเก็บอะ
มาดูปลาน้าไก่นะครับปลาน้าไก่
ปลาก่อน
ตัวปลาก่อน <laughs> ใช่ ก็ นี่ก็น้าไก่คนเดียวเหมือนกันนะครับผม โอ้โอเคอยู่นะครับน้าไก่ <laughs> ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมพอได้กิน7-8 ตัวเกือบ10 ตัวนะครับ ประมาณเกือบ10 ตัว ไซส์สวยๆอยู่นะครับผม2 ตัวโล แล้วก็รอรับชมผลงานของเรานะครับผม ก็มาดูผลงานของเรานะครับ ผมกับน้าอัน2 คนนะครับผม ก็มีตายนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานตายตั้งแต่เมื่อวานก็ตายนะครับผมแช่ถังน้ำแข็งไว้นะครับ ก็แช่ถังน้ำแข็งไว้ 4-5 หางนะครับนะ5 หาง 4-5 หาง แล้วก็พวกที่สดก็ได้ ไม่ถึง ไม่น่าเกือบไม่ถึง20 หางครับนะ ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะครับ รอบนี้ก็ถือว่าพอได้ไปกินนะครับผม ปลาก็ไซส์2 ตัวโล3 ตัวโลเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้หนองปลาไหล วันนี้ก็มีไซส์โลมากินนะครับนะไซส์โลมากินของน้าต้นนะครับ พอดีทำหลุดนะครับผม <laughs> มาถึงฝั่งแล้วนะครับ เห็นตัวปลาแล้วกำลังจะตักขึ้นมาหลุดนะครับผม ไซส์โบมีผิดคิวนะครับน้าต้นก็ตกตรงนี้นะครับผม ข้างหลักตรงนี้นะครับ หมุนมาถึงปุ๊บ หลุดนะครับผม น่าเสียดายนะครับ ไม่ได้เปิดกล้องเลยนะครับ <laughs> ปิดกล้องไว้ แล้วต้นก็ตีใส่แพนั้นนะครับผม เล็งแพนั้นนะครับ แต่ว่าตีกลางๆนะครับ มันจะมีไซโลมากินนะครับผม ของเราก็ไม่เจอเลยนะครับไซโลไซโบไม่เจอเลยนะครับ เจอแต่เด็กแว้นนะครับผมรอบนี้ ถือว่าพอได้กินนะครับผมพอได้กิน ก็โอเคครับผมหากเพื่อนๆพี่ๆน้าๆท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อนั้นก็ กดติดตามไว้นะครับนะฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ว่าผมจะพาน้าๆไปตกหมายไหนกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาจากลากันไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ